นี่นะครับ ฟ้าหมานค่ะพี่น้องโห ได้ปลารถแล้วน้ำปอ ปะโถ เกือบครึ่งถุงแง่ <laughs> อลี โอ้ได้อยู่ สวัสดีครับมื้อนี้ฝนตกเมื่อคืนนี้นะเราก็มาเบิ่งเขาตึกปลากันครับ จักสิได้หรือบ่ได้นะเห็นเขามาตึกกันเต็มเลยน้ำก็มาหลาย
ไม่ได้ใส่มองในใต้ท่อหน้าโตนะ
จัก เดี๋ยวไปกันครับ นี่นะครับ ฟ้าหมานค่ะพี่น้องผัว ได้ปลารถแล้วน้ำปอ โอ้หมานอดีเฮ้ยแถวนี้เฮ้ย
แม่น กันไปเบิ่งแล้วล่ะป้าโตโอ้เนาะมองก็บ่กู้เนาะบ่ได้ใส่แล้วตัวเองเรา
หลายขนาดครับ เอ้ยพันนี่ได้อยู่บ่
ได้เลยโอ
โอ้ได้คือกันในทำหุ้นก็ได้ครับปลาลงอีหลีไหม
้ พันกับมือทันได้
ปลาลงปลาลงครับ
ครับ
เดี๋ยวนั่งเหมือนก่อนเท่าก็ได้
เอ้ย ตึกป่าปีนี้ได้ถ่ายรูป
เดี๋ยวนั่งเบิ่งน้ำเขากันเด้อครับ
โอ้ปลาซิวเต็มหาด
ดีนะเมื่อวานฮะได้คู่รอบเลยแต่โอ้ยแต่ปลาซิวเจ้าบ่ได้เนาะมันเป็นสะดุ้งห่างเนาะ
บ่ บ่ถึกบ่ถึกบ่มันรอดได้
อันนี้เป็นสะดุ้งพกปลาขาวด้วยครับ เป็นสะดุ้งปลาขาวครับ
จะดุ้งห่างจะดุ้งขี่กระเทิน
น้ำบ่น้ำอยู่นี่ล่ะ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา
กันคือโจมจะดุ้งไปแล้วหลุด
ค่อยมองจักมองไผมาใส่ค่อย
มอง
ทึก จนเน่าล่ะ ตั้งแต่เมื่อวาน
โอ้ยกันว่า
ค่อยก็ได้ขนาด ทุกข่อยอยู่ในเฮือนยังบ่ฮู้เลยว่าไผมาใส่ น่าสิมายามพะนะเสียดายปลามันเน่าปลาปากได้ถือกันแล้วครับพวกโอ้ยพันก็ได้ขนาดเลยพูดทาง
เออ ได้จะได้มาถือกว่าเฮาได้
ผู้ครับทางพุ่นก็ได้นะครับผม นี่โอ้
<laughs>
มาครับผม
ปลาขาวหมานขนาด
กันบ่ได้ห้าวมันเด้อ
ได้อยู่เด้เจ้าอะไรฮะดีฮะ
บ่ได้เด็ดฮะมันไปเบิดได้
โอ้แม่นอลีเนาะ
ยามเนี่ย
ปลากระเดือกน้อย
ทางหนทางเขาบ่ตึกบ่ทางผู้ ทางหนทางทางผู้
บ่มีครับ
บ่มีเนาะ
น้ำจะไหลมันบ่ หลาย โอ้ยคือบ่ไปเนี่ย
ปอจะถอยเบิ่งแน่ในแง่งแล้วนะยกมาเบิ่งดูฮะ นี่นะครับผมปะโถ
โอ้
เกือบครึ่งถุงแง่ <laughs>
โอ้มานครับมื้อนี้
อลี
เขา เห็นคุ้มทางออกหาเขา กำลังออกมาสงสัยมันบ่ถึก
สงสัยบ่ถึกแม่นแม่นแม่น โอ้ทางนี้คือได้เถอะวะ โอ้มีลึกขนาดอย่าถอยได้จะมาแต่ตี 5หัว
บ่แล้วเฮ้ย
ป้าปลาซิวเต็ม
เออปลาลายหรือถ้าสะดุ้งปลาซิวนี่ได้กินได้นะ
ทำไม
เป็นปลาเค็งน้อยครับผม
ปลาซิวเถอะ แต่ลายแล้วบอกทำไมปลาซิว
ได้คู่รอบเลย
นี่มันบ่ค่าได้
มันจะเสียไว้ลง TikTok ด้วย
เอาลง YouTube ไง TikTok มันเป็นคลิปสั้น TikTok เอาแต่ยาอ้อลง TikTok ฮะ
เยอะ ข้าคือว่าให้เคยเข้าไปใน YouTube ตลอด
มีบ่ตัวเข้า YouTube อยู่บ่หนู
เขา
อุ้ยยายอ้อเต้นแล้วไม่รู้
บ่ได้อัพคลิปแม่ลงเดี๋ยวนี้
ปลาเล่นตามฮะ
มันเล่นเพื่อ
เพื่อน้ำฮะ
นี่ได้อีกแล้วครับโป้ได้ทุกรอบเลย อย่ามาทนก่อนสิกลับยังได้เต็มถุงแง่งอยู่ พี่ลึกอีหลี
ปลาเค็งน้อยเปื้อย
เอาไปยังไปแดกบ่
เออ ปลาเด็กนะ
เอาไปแดกนะครับเอาไปแดกครับผม
วันเลยนะ
โอ้ ฝนตกแห้งไอ้ ลมบ่ค่อยมีแต่ฝนตกแห้งเนาะน้ำมันเลยหลาย
น้ำมันลอยน้ำเลิกน้ำน้ำหน่อย
ลมแห้งด้วยค่ะ
ได้ทุกรอบเลยครับ
เล่นจ้า
ปลาใหญ่เขาเล่นได้
ต้องใส่หมองนะใส่หมองเอาปลาเค็งไปยัง
เห็นบ่
มันแล่นทัน
แต่เค็งน้อยแบบนี้บ่ติด
โอ้ปลาซิวหลายขนาดเลย
ไปหาสะดุ้งน้อย
สะดุ้งเลยสะดุ้งมองปลาซิวนี่ได้เลยด้วยนี่
ครับ
มันดอกควายแล้วเนาะในถ้อยเนาะ
เดี๋ยวเราก็ข้ามฟากมาเบิ่งอีกฝั่งหนึงนะครับ ได้อยู่บ่ทางนี้ฮะ <coughs> ฮะ
ไปถ่ายเอาอีกโอ้ย
ใส่หยกเบิ่งดูได้อยู่บ่
เบิกได้ของเลย
อย่าถ้อยได้ครึ่งแง่งหรอไหม
โอ้ยอันนี้
โอ้พิลึกอีหลี ใส่เบิ่งในของยามดู
นี่เอา
โอ้ได้อยู่ ครับเขาได้อยู่นะครับน้องมานี่ได้ครับเป็นปลาขาวปลาเค็งเนาะ
แม่
มัน
ต้องไปเบิ่งตอนเขาย่อเป็นหมูเลยทางภูเขายพันธุ์โอ้สุดยอด ปลามันลงทาง
โอ้ได้คูบาทเลยได้ยายถ้อยทางนะ
แม่น
มันคือลงไปทางนั้นโอ้น้ำเป็นปากท่อน้ำมันไหล
มันจะดุ้งถี่ไงของเขาจะดุ้งถี่ปลาน้อย ที่เป็นหมูกายพันธุ์อย่างทีเดียว
ปลาขาว แถวทางเทิงบุสูทางใต้นะครับพี่น้องเด้อ เมื่อกี้นี่ผมข้ามฟากมานี่แต่ฝั่งนั้นถึกดีครับ เดี๋ยวเราไปกัน เขาได้ถ้อยได้โอ้ป่าบอนขนาดเลย
มันบ่อยากคึกวางกันได้แต่เช้าจะได้ยุโป แต่สายมาแล้วมันบ่อยากคึกมันอยากงดเลย มันบ่จักคนตก
นั่นได้แล้วครับผมปลาเค็งตัวใหญ่ไหมโอ้ เก็บไปทีละตัวไปนี่ก็โอเคอยู่ได้เนาะ
เออถ้ามันได้ที่ละตัวก็โอเค
ปลาเค็งครับผมปิ้งตำบักถั่ว
ก็แต่เช้าผู้จะโอ๊ยตัวมาถ่ายคือคักแล้วบัดเช้านี่
เออข่อยมา ค่าเก็บปลาก็พอได้ปลาถึกโต่ง
เออ
เก็บขี้เหงื่อดอกไม่เก็บปลา
เออ
<laughs> บ่ได้เนาะ
ไม่ได้
ได้เป็นบางบาทครับผม
คือแต่เช้าแต่เช้าเลี้ยงบาด
นี่นะครับ